วันนี้เดี๋ยวจิมาบอกสัดส่วนของว่าวจุฬาสามส่วนทรงโคราชตัวนี้เด้อครับ เห็นหลายคนถามมาเนาะผมก็ยังไม่ได้ทำตอบจักทีนะครับ ไม่ใช่อะไรดอก ไม่ใช่ว่าหวง ไม่ใช่ว่าอะไรดอกครับ แต่ว่าคือบางทีน่ะผมเคยทำลงไปแล้วนะครับ ผมรำคาญซุมคนไม่ได้หนังสือนะเออหรือว่าจะเรียกว่าคนไม่รู้ภาษาก็ได้นะครับ จะมากดหัวเราะดึง จะมากดแบบทรงนั่นจบทรงนี่จบดึงนะครับนะ ผมก็เลยตัดปัญหาไม่ค่อยบอกใครนะครับนะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกละกันนะครับว่าสามส่วนทรงโคราชเขาแบ่งส่วนกันประมาณไหนนะครับ แต่ว่าผมบอกก่อนนะ ถ้าจะทำสามส่วนทรงโคราชให้สวยนะครับ แนะนำว่าทำให้อยู่ในช่วงของเม็ดยี่สิบนะครับ เม็ดยี่สิบ เม็ดสามสิบ เม็ดสี่สิบนะครับ อย่าให้เกินเม็ดห้าสิบนะ ถ้าไม่เชื่อฉันเด้อ แกลองสังเกตดูก็ได้นะครับ จุฬาสามส่วนทรงโคราชนะ ที่มันเกินเม็ดห้าสิบไปแล้วนะ ทรงมันจะดูแปลกๆนะครับ คือว่าแบบสมมติว่าเองจับอย่างงี้ใช่ไหม ตอนเองมัดนะครับ มองอย่างเงี้ย มัน มันมองได้เต็มตานะครับ มันจะออกมาสวยนะครับ แต่ว่าถ้าทำออกมาใหญ่ๆนะ บางทีแบบมันจะดูไม่สวยนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของสัดส่วนกันนะครับนะ สัดส่วนที่ผมจะบอกนี่ก็คือเราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้กับว่าวทุกขนาดเลยนะครับ เพราะว่าผมจะบอกเป็นการหารให้มันลงตัวนะครับ เพื่อง่ายต่อการนำไปใช้ในส่วนของสมมุติว่าตัวนี้เมตรยี่สิบใช่ไหม จะเอาไปใช้เมตรสามสิบก็ได้ จะเอาไปใช้เมตรห้าสิบก็ได้นะครับ มันจะได้ง่ายๆเนาะ ความยาวของไม้ปีกกับไม้อกนะครับ ของผมนี่ตัวนี้นะครับอยู่ที่เมตรยี่สิบนะครับ ใช้เท่ากันเลยนะครับ เมตรยี่สิบนะครับ กระดูกอกเมตรยี่สิบ ปีกก็เมตรยี่สิบนะครับ ส่วนปีกนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เหลาแบบนั้นนะครับ อย่างผมนี่ชอบทรงปีกเม็ดเขานะครับ ผมก็จะเหลาประมาณนี้นะครับ บางคนชอบแหลมนะครับ ก็แล้วแต่ชอบละกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสามส่วนโคราชนะ ผมแนะนำว่าเล่นเป็นปีกแหลมกับปีกเม็ดเขาทรงประมาณนี้ครับ มัน มันจะเพียวนะครับ มันจะเพียวนะ แต่ว่าบางคนแบบไปดัดแอนกลางดึง บางคนไปเป็นปีกแคปซูลก็แล้วแต่ชอบนะ แต่ผมรู้สึกว่ามัน มัน มันต้องแบบดูแหลมๆจักหน่อยนะครับ ทรงสามส่วนโคราชนะครับ ต่อมานะครับก็คือนะครับการแบ่งสัดส่วนเนาะ การแบ่งสัดส่วนนะครับ กระดูกอกนะครับ กระดูกอกเนี่ยให้แบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ ก็คือสมมุติว่าตัวนี้เนาะ เม็ดยี่สิบก็หารสามไปเลยนะครับ มันก็จะอยู่ช่วงหัวอยู่ที่สี่สิบนะครับ ช่วงกลางนี่นะครับ จากตรงนี้มานี่ก็อยู่ที่สี่สิบนะครับ จากตรงนี้มาตรงนี้ก็อยู่ที่สี่สิบนะครับ ก็คือแบ่งให้มันเป็นสามส่วนเท่ากันทั้งหมดนะครับ ซึ่งลักษณะการเหลาของกระดูกอกนะครับ กระดูกอกเนี่ยถ้าเป็นสามส่วนโคราชนะ ผมจะแนะนำประมาณว่าส่วนตัวผมนะ ผมจะใช้แบบว่ามันต้องไม่แข็งโพด แล้วมันต้องไม่อ่อนโพดนะครับ ถ้าอ่อนว่าวจะขึ้นง่าย แต่ว่าถ้าเจอลมแรงมันจะควงนะครับ พยายามเหลาให้มันกำลังดีๆนะครับ มันต้องไม่แข็งมากแล้วมันต้องไม่อ่อนมากนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเด้อก็คือตัว ขากบนะครับ ขากบตัวนี้นะครับ ขากบตัวนี้นะ ถ้าเป็นโคราชแท้ๆนะครับ เขาจะใช้สองส่วนก็คือจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าจากสัดส่วนของตัวนี้เนาะมันก็คือ สี่สิบ บวก สี่สิบ นะครับ มันจะอยู่ที่ แปดสิบ เนาะ แต่ว่าผมเนี่ยชอบขาให้มันยาวๆจักหน่อยนะครับ ชอบขาให้มันยาวๆจักหน่อยก็คือเอา สี่สิบ บวก สี่สิบ เป็น แปดสิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกเข้าไปอีกนะครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความยาวของกระดูกอกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ขามันนี่ผมจะให้ความยาวอยู่ที่ สี่สิบ บวก สี่สิบ นะครับ แล้วก็บวกอีก สิบสอง นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของความยาวของกระดูกอกนะครับ มันจะได้ง่ายต่อการต่อการจำในการทำเป็นตัวต่อๆไปนะครับนะ ส่วนเรื่องของการมัดสุ่มตรงนี้นะครับ การมัดสุ่มตรงนี้นะครับ อ่า ผมจะให้ขีดตรงกลางของช่องกลางนี้เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงประมาณ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็มัดเลยนะครับ มัดตรงนี้ปั๊บ แล้วก็การกางขานะครับ การกางขาเนี่ยคือมัน มันแล้วแต่ความชอบนะครับ บางคนนะเขาชอบแบบขาฉี่ๆตรงๆนะครับ มันก็จะมัดเข้าในไปกว่านี้อีกนะครับ หรือว่าบางคนชอบเป็นขาโค้งๆแบบนี้นะครับเขาก็จะมัดประมาณนี้ อย่างของผมตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณเก้านะครับ ตรงนี้มันจะอยู่ประมาณเก้านะ แต่ว่าตรงนี้นะครับ แนะนำว่าแล้วแต่ชอบละกันนะครับ บางคนเขาชอบแบบเขาเรียกว่าขามันฉี่ๆนะครับ แบบดึงมาตรงๆน่ะ มันก็จะมัดเข้ามาในหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบทรงประมาณนี้ก็ คือมันมันต้องลองจับมัดดูนะครับ ส่วนตรงขานี่คือมันแล้วแต่ความชอบจริงๆนะครับนะ ส่วนเรื่องของความยาวของเจ้าตัวคันสนูนะครับ ผมจะใช้เม็ดยี่สิบเท่ากันนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงใช้เม็ดยี่สิบใช่ไหม ดูทรงของหมอตัวนี้เด้อนะครับ พอเราใช้เม็ดยี่สิบนะครับ คันสนูอ่ะ มันจะคุมปีกพอดีนะครับ ข้อดีคืออะไรใช่ไหม ก็คือสมมุติว่ามันลงใช่ไหมครับ ว่าวมันลงไปนี่ใช่ไหม ตรงสนูเนี่ยครับ มันจะรับแรงก่อน คือสนูเนี่ยมันจะโดนพื้นก่อนนะ ลองสังเกตดูเด้อนะครับ ถ้าว่าวตัวไหนนะ ถ้าสนูแบบมันลบมาในๆหน่อยนะครับ ปีกมันค่อยได้จีฮักเด้นะครับ ผมจะใช้ขนาดเท่ากันเลยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องแบบไปจำสัดส่วนอะไรที่มันยากนะนะ อะไรประมาณนี้กันละกันนะครับนะ สามส่วนโคราชนะครับ จะขึ้นดีหรือขึ้นไม่ดีนี่ มันอยู่กับฝีมือการเหลานะครับ อยู่กับฝีมือเรื่องของการถ่วงน้ำหนักหัวด้วยนะครับ สมดุลปีกต้องได้นะครับ แล้วก็การชั่งสมดุลของน้ำหนักหัวนะครับ มันต้อง มันต้องเฉิดหน่อยๆนะนะครับนะ เพราะว่าถ้ามันไม่เฉิดใช่ไหม ถ้าสมมุติว่ามันขนานเหมือนจุฬาบ้านอื่นเขานะครับ มัน มันจะลอยลมไปเลยนะครับ มันก็เล่นไม่สนุกอีกนะครับนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยเด้อนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูเด้อครับ สำหรับสัดส่วน สามส่วนทรงโคราชนะครับ